ปีตา ดูสิเชอรินกำลังร้องไห้อยู่นะ ใจเย็นนะเชอรินทุกอย่างต้องโอเคใจเย็นนะ คือผมเดินผ่านมาแล้วได้ยินเสียงคนร้องไห้นะ ผมก็เลยคิดว่าเข้ามาดูหน่อยดีกว่าแล้วก็เห็นว่าเชอรีนร้องไห้อยู่ไม่หยุดเลยเธอเพิ่งกลับจากโรงพยาบาล เธออาจจะอ่อนแรงหรือว่าไม่สบายนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ น่าสงสารนัก ใจเย็นนะเชอรีนทุกอย่างต้องโอเค คือห้องนี้มันรกมากเลยตอนที่ผมเข้ามา ทุกอย่างมันเละเทะแบบนี้ คิดว่าเชอรีนคงจะทำนะ คนเราเนี่ยตอนไม่สบายเจ็บปวดก็อาจจะอารมณ์เสียเธอก็เลย อาจจะอาละวาดไปทั่วนะ
โอ้
คารานกับริชับเนี่ยนิสัยไม่ดี ชอบเอาแต่พูดใส่ร้ายผม พูดนั้นไม่ให้เกียรติผมเลยแต่ว่า ผมก็ไม่สนใจหรอกนะ ผมยังเข้ามาปลอบคู่หมั้นของริชับเพราะเห็นว่าเธอเจ็บ ผมเข้ามาปลอบผมไม่รู้สึกคิดแค้นอะไรใคร ผมเนี่ยเป็นคนดี ผมทนเห็นคนร้องไห้ไม่ได้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครปีตา ผมทนไม่ได้ เธอดีใจเย็นนะทุกอย่างต้องโอเคนะอย่าร้องเลย
แล้วคุณปิดประตูห้องทำไมคะ
คือผมปิดเอง คือ ผมไม่ได้คิดอะไร ผมปิดประตูเพราะว่าเชอรินร้องดัง ผมก็เลยไม่อยากให้ใครได้ยินนะ เพราะว่าคนอื่นเขาฉลองกันอยู่ ถ้าคนอื่นได้ยินเดี๋ยวหมดสนุกกันผมไม่อยากให้ใครเห็นเชอรีนแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ผมก็เลยปิดประตูเอาไว้นะแค่นั้นเองจะได้ไม่มีคนได้ยิน แค่นั้นเอง จริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้น โอ้ลืมไปเลย โทรศัพท์ของเชอรีนหล่นนะ ผมจะเอามาคืนเธอแต่ผมลืมหลังจากคุณเข้ามา ลืมโทรศัพท์ไปเลย
ตอนที่เรายืนอยู่หน้าห้อง เราไม่ได้ยินเสียงร้องสักแอะเลยนี่นา แต่ว่านี่ทำเป็นโอดครวญต่อหน้าเรา แต่พริตวีบอกว่า ชารินร้องไห้มาตั้งนานแล้วนี่นา
โอ้ไม่ <coughs> ปีตาอาจจะไม่เชื่อเรา ท่าทางกำลังสงสัยเราอยู่ นี่พูดอะไร นี่นายทำอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่
ฮะนายนี่โง่สุดๆเลยอ่ะ
อืม
นายนี่บ้ามาก แล้วทำได้ยังไงเนี่ยฮะไหนบอกมาสิ
ฉันหาโมนิชาไม่เจอนะ
ฉันก็หาเรื่องไม่เจอด้วยนี่ พวกนาย
นายอะไรฉันส่งสองคนนี้ไปหาโมนิชา สองคนนั้นหายไปไหนจากปาร์ตี้ก็ไม่รู้
คารานริชาร์ด บอกเลยนะ แม่น่ะมีเรื่องจะบอกพวกลูก แม่เห็นลิดวิกกับโมนิชาเขาอยู่ในห้องเดียวกันในห้องรับแขกนะลูก
แล้วไงครับแม่
แม่น่ะเห็นพวกเขาดูใกล้ชิดสนิทสนมกัน มาก มากจนเกินไปนะสิ
พวกเขาทำอะไรคะ
พูดไม่ได้น่ะป้าละอายปากมาก
ไม่เอานะโมนิชาเนี่ยไม่ใช่สะใภ้แม่นะบอกเรามาเถอะ
แต่คาราน เขาเป็นผู้หญิงนะลูก
ป้าครับพวกนั้นน่ะไม่อายเมื่อวานใส่กันในบ้านเราเราจะให้เกียรติทำไมเล่าบอกมาเถอะ
ตอนที่แม่เห็นน่ะ ริดวิกเอามือลูบหน้าโมนิชาลูกเข้าใจใช่ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงน่ะ สองคนนั้นเขาใกล้กันขนาดนั้นถึงขนาดเอามือลูบหน้าได้ขนาดนั้นน่ะลูก ลองคิดดูสิ
โอ้เข้าใจแล้ว
เข้าใจใช่ไหมลูกฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่พวกลูก หัวเราะอะไรกันล่ะเนี่ยฮะพวกลูกน่ะยังเด็กไม่เข้าใจเรื่องอะไรแบบนี้หรอกนะ
แม่เราไม่ใช่เด็กแล้วนะเราเข้าใจทุกอย่างดี แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามแผน ทุกอย่างจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
โมนิชากับริดวิกน่าจะทะเลาะกันอยู่ตอนแม่ไปถึง ริดวิกก็เลยพยายามจะมือปิดปากเธอไม่ตะโกนใส่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
โมนิชาไม่รู้เรื่องแผนของเรานี่
อ๋อ ฉันว่าเหตุผลที่โมนิชาโวยวายใส่เอริกวิทนั่นน่ะก็เพราะว่าริดวิกไม่บอกความจริงตั้งแต่แรกนะสิ
โมนิชาเลยโกรธริดวิกที่มาร่วมมือกับเรา แต่สองคนนั้นคิดจะทำอะไรต้องการอะไรกันแน่ ฉันรู้สึกมั่นใจว่าโมนิชาไม่ได้ทำเพื่อเงินแน่ ไม่งั้นก็คงจะรับเงิน10 ล้านที่เราเสนอแต่แรกไปแล้วล่ะ
แต่ริดวิกเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเงินเลยนะ
ผู้นั้นก็เลยทะเลาะกันยังไงเล่า
เรารู้ว่าสองคนนั้นน่ะทะเลาะกันเรียบร้อยแล้วแล้วทำไมเราไม่ไปแอบฟังล่ะ ว่าพวกเขาน่ะกำลังคุยอะไรเผื่อจะได้เบาะแสยังไงล่ะลูกเบาะแสสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดีน่ะ
คุณป้าราคีคะเราสองคนจะไปแอบฟังพวกนั้นเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปเอง
ฟังมาให้หมดด้วยนะโอเคไหม
ครับ
ได้เลยหนูกับไอ้คุณเตี้ยนี่จะไป
อืม
อ๋อฮะ
หนูหมายถึงเราจะไปด้วยกันค่ะ
อืม
ใช่เราจะไปด้วยกันน่ะ
ไป
พวกลูกจ๊ะ พวกลูกว่าสองคนนั้นปิดบังอะไรหรือเปล่า
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ ตอนผมถามก็บอกว่าแค่เพื่อนเท่านั้นเองเนี่ย
อันนี้แม่ช่างมันเถอะนะสองคนนั้นน่ะน่ารำคาญจะตายเราไปดูโมนิชากันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมา
คารานลูกพูดอะไรแบบนั้นน่ะจะให้แม่ปล่อยเรื่องนั้นไปได้ยังไงฮะเรื่องนั้นน่ะสำคัญมากนะ
โอเคงั้นก็ไปกันเลยเดี๋ยวผมจะถามแซมมี่ให้นะว่ายังไงกันแน่
ไม่อย่าถามแซมถามชิสตี้สิแซมไม่ยอมบอกเราหรอกถามแล้วก็ปากหนัก
โอ้โหว้าวริชับลูตรา นายเนี่ยจะมาสอนฉันเรื่องความรักอะไรแบบนี้เนี่ยเหรอมันใช่เหรอ
ฉันรู้ นายรู้เรื่องพวกนี้มากกว่าฉัน งั้นก็ไปถามซะ
ก็นั่นไงฉันคาราลูตรา
คารานจ๊ะได้ผลตรวจของเชอรีนมาหรือยัง
ไม่ครับเราต้องหาให้เจอก่อน
โอเคจ้ะงั้นแม่ไปหาก่อนนะ
โอเคครับ ที่จริง ผลตรวจส่งมาแล้วล่ะ
เห็นหรือยัง ท้องหรือไม่ท้อง
ไม่คือฉันยังไม่เห็นผลนะแต่ว่า มันอยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละไม่รู้ว่าหายไปไหนถ้าเราเจอเดี๋ยวก็รู้เองต้องรีบไปหานะ เดี๋ยวไปหาก่อนแล้วกัน
โอ้
ใจเย็นๆนะ เชอรินอย่าร้องหยุดร้องได้แล้วทุกอย่างต้องโอเค ใจเย็นใจเย็นก่อน
นี่มันอะไรกันน่ะ เป็นแค่คนรู้จักกันไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าคนรู้จักเขาไม่ห่วงอะไรขนาดนี้หรอก ในฐานะผู้หญิงทำไมถึงยอมให้ผู้ชายแตะเนื้อต้องตัวได้ขนาดนี้กันล่ะ หรือว่าคาราน พยายามปั่นหัวเรา เราก็เลยหึงไปแบบนี้ หรือว่าที่จริงพริตวีเขาจะ หรือว่าเขา ไม่หรอกมั้ง
ใจเย็น มีอะไรแล้วปีตา
เปล่าค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะทุกคนอาจจะกำลังตามหาฉันอยู่ก็ได้นะคะ กินยาด้วยล่ะเชอริน
ปีตา ปีตาคืนนี้เนี่ย คุณดูสวยมากเลย ไม่ใช่แค่สวยนะ ยังน่ารักมากด้วย
ขอบคุณค่ะ
ปีตา ผมจะไปด้วยนะครับ ให้เชอรินพักก่อนดีกว่า
ค่ะ
ปีตาครับอย่าเข้าใจผมผิดนะ ไม่ว่าคุณจะมองผมยังไง สุดท้ายแล้วผมก็เป็นของคุณนะปีตา ปีตาของพริตวี
ที่จริงแล้วฉันมีงานอื่น ต้องไปจัดการดังนั้นขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ฉันไม่เชื่อใจไอ้พริตวีเข้าใจไหมมันน่ะเลวมันรวยกว่าเราแค่ไม่เท่าไหร่เองฉันน่ะตกลงกับริชับว่าอะไรรู้ไหมฉันบอกเลยโมนิชาไม่ใช่แค่เงิน10-20 ล้านนะฉันตกลงกับริชับไว้ ต้อง600 ล้านเลยนะมันเป็นโครงการโรงแรมมูลค่า 1,200 ล้านแล้วฉันก็เป็นหุ้นส่วนครึ่งนึงก็เท่ากับ600 ล้าน นี่เธอมองฉันแบบนั้นทำไมเนี่ยฮะ
ฉันไม่เชื่อหรอกอยู่ดีๆพวกนั้นจะเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาให้เธอได้ยังไงกันล่ะ มันต้องมีแผนอะไรซ่อนอยู่แน่
โมนิชาไม่คิดเลยเหรอว่าฉันฉลาดฉันเลยหางานนี้ได้ไง คิดเหรอว่าพวกลูตราน่ะวางแผนรวมหัวกันให้ริชับไปโดนฉันขับรถชนใครจะคิดทำอะไรแบบนั้นได้เล่าไม่มีทางหรอกนี่เธอรู้ไหมว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆบ้านลูตราน่ะ ก็เลยเสนอมา แล้วมันก็เป็นของจริงด้วยเรื่องจริงเลยล่ะ
อยู่ในห้องแขกนะ ทางนี้
แล้วมันไม่ใช่ของปลอมเหมือนไอ้ตัวปัญหานั่นน่ะ
พวกนั้นมันพูดถึงตัวการกันอยู่ ส่วนโมนิชาเซฟชื่อไอ้ปริศนาว่าตัวปัญหา
ว่าไงนะ ฉันไม่สนใจมันหรอกฉันเกลียดมันจะตายไปแล้วอย่าพูดถึงชื่อของมันเด็ดขาดเลย แต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับพวกลูตราฉันเชื่อใจมันเพราะว่าลูตราน่ะ พวกมันน่ะร้ายกาจกันทุกคนพวกนั้นคิดว่าฉลาดกว่าเราด้วยซ้ำแต่ว่าไม่จริงเลยสักนิดเดียวพวกมันน่ะไม่ได้ฉลาดกว่าเราไปสักเท่าไหร่หรอกนะ
โอ้นี่โมนิชาเป็นอะไรไปเนี่ย เราจะเชื่อใจมันได้ยังไงเล่ามันหลอกใช้เรานะหลอกไปหลอกมาเธอไม่เห็นเหรอส่วนคารานกับริชับเนี่ยสองคนน่ะ รวยกว่าตั้งเยอะนะรวยกว่ามากเลยแถมนิสัยก็ดีกว่าโมนิชา600 ล้านเธอไม่สนเหรอ
แล้วจะสน600 ล้านนั้นไปทำไมกันเล่า
นี่โมนิชา นั่งก่อนนะ แล้วฟังให้ดีเธอยอมทำทุกอย่างนี้เพราะว่าฉันขอใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ถ้างั้นฉันขอล่ะตอนนี้ฉันขออีกอย่างนะ เราเปลี่ยนข้างกัน
แต่ว่าฉัน
นี่โมนิชา เพื่อฉัน โมนิชาขอร้องล่ะสัญญาว่าเธอจะเลิกทำแผนนี้นะขอร้องล่ะเพื่อฉันได้ไหม
ก็ได้ ฉันทำเพื่อเธอเลยนะ
ริดวิกพูดให้มุนิชาเชื่อได้นี่จะเป็นผลดีกับเรานะไม่ใช่พวกนั้น
ไปเถอะไปบอกได้ชับกันไป
ไปเถอะไปเถอะเร็ว
ถ้าเราได้ผลตรวจ เราจะไม่ไว้หน้ายายเชอรีนแน่ และโมนิชาก็ต้อง นี่อะไรกันเนี่ย แล้วทีมงานคริสตี้หายไปไหนกันหมดนะ มีใครอยู่ไหม ถ้าแม่มาเห็นโดนด่าเละแน่เลย ทำไงดีนะ ยังไงดีเนี่ย งั้นก็ซ่อมมันก่อนแล้วกัน ยังไงนะ โอ้ เอากลับไปยังไงดีเนี่ย นี่มันงานของผู้หญิงชัดๆเลย
ไม่
ฮะโอ้ย
ฮะ เธอเข้าใจผิดแล้วผู้ชายก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละนะ แต่ว่าจะต้องมีสมองด้วยต่างหาก
ฮ่า ฉันเล่นคริกเก็ตฉันต้องใช้สมองเยอะ ไม่ถนัดแบบนี้หรอก
งั้นเหรอถ้าอยู่ยุคไหนเนี่ยผู้ชายก็แต่งบ้านได้ มันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงอย่างนั้นเหรอผู้หญิงก็เล่นคริกเก็ตได้เหมือนกันนั่นแหละนะเรามีทีมชาติหญิงนะอย่าลืมสิแล้วก็เก่งมากอีกด้วยนะ
นี่เธอ
อย่าประมาทพลังของผู้หญิงสิ
เดี๋ยวก่อนนะ
ผู้หญิงน่ะเก่งกว่าผู้ชายเยอะแยะไป
นี่เดี๋ยวก่อนแล้วเธอจะมาว่าฉันทำไมกันเล่าฉันไม่ใช่ศัตรูเธอนะ
เอานี่ก็เธอบอกว่างานแบบนี้มันงานของผู้หญิงไม่ใช่หรือยังไงกัน
อ๋อใช่ก็ผู้หญิงตกแต่งเก่งนี่เพราะมันเป็นงานของผู้หญิงไงฉันน่ะไม่ถนัด
ถ้าพูดแบบนั้นอีกแล้วก็ฉันอาจจะพูดอะไรที่ทำให้เธอหัวเสียได้นะเข้าใจไหม
งั้นเหรออะไรล่ะ พูดมาสิ
ช่างมันเถอะนะ
ช่างอะไรไม่เอาบอกมาว่ามีอะไร พูดมา
ก็ได้ฉันจะบอกให้นะเราน่ะเคยเล่นคริกเก็ตที่บ้านหลังนี้ทีมผู้ชายทีมผู้หญิงแข่งกันแล้วทีมผู้ชายก็แพ้น่ะจำได้ใช่ไหมล่ะ ฉันเอาชนะเธอได้นะอย่าลืมสิ
โอเค
จำได้แล้วสินะ
ออก
เธอจำได้ว่าฉันแพ้ ยังกับว่าฉันเป็นศัตรูเธออย่างนั้นแหละ ใช่ไหม
ผิดแล้วฉันไม่ได้จำได้ว่าเธอแพ้แต่ฉันจำว่าเป็นชัยชนะของผู้หญิงต่างหากล่ะ
โอ้งั้นก็ช่างมันนะฉันเป็นเพื่อนที่ดีต่อเธอแต่เธอนี่ไม่เคยดีกับฉันเลยเธอจำความพ่ายแพ้ของฉันได้เธอน่ะสะใจใช่ไหมฮะ
คาราน นี่ฟังก่อนสินี่เดี๋ยวก่อนเธอยังฟังไม่จบเลยนะ ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะพูดกับเธออยู่นะ เธอรู้ไหม ฉันอะจำอะไรได้ดีมากๆเลยพวกเราเล่นแข่งกับคาลาลูตรานักคริกเก็ตชื่อดังเชียวนะ ดังนั้นใครๆก็ต้องจำได้อยู่แล้วล่ะเล่นกับคนดังทั้งทีอะมันก็ไม่แปลกอะไรนี่นา
งั้นเหรอ
ใช่
อืม แล้วนี่เธอหายไปไหนมา
ฉันไปตามหาพริตวีมานะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเช็คพริตวีอย่างนั้นเหรอ ว้าว นี่เธอฟังคำแนะนำของฉันสักทีนะเธอท้าทายฉันว่าอย่าไปให้ร้ายว่าร้ายไอ้นั่นน่ะแล้วไงล่ะเกิดอะไรขึ้นฮะว่าไง ฮ่าฮ่า
ฉันไปเพื่อพิสูจน์ว่าเธอน่ะผิด
งั้นเหรอ
และฉันอยากจะบอกว่าเธอน่ะผิดเต็มๆ
โอเคแล้วเธอเห็นอะไรล่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นพริตวีอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับเชอรีน เห็นอะไร นี่เดี๋ยวก่อนสิ ฉันถามเธออยู่นะ เป็นอะไรมา
ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะเลิกคิดมากได้แล้วโอเค
ช่างมาเถอะไม่ว่าเธอจะตอบว่ายังไง แต่สีหน้าเธอเนี่ยมันบอกว่าเธอไปเห็นอะไรมา สีหน้าเธอมันฟ้องว่าเป็นครั้งแรกที่เธอสงสัยมันสินะ ใช่ไหม นี่ปีตา ฉันบอกแล้วบอกหลายครั้งว่าพริตวีมันไม่ใช่คนดีฉันบอกมาตั้งแต่แรก แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมฟังฉันเองนี่ฉันบอกว่าสองคนนั้นน่ะพริตวีกับเชอรีน สองคนต้องมีอะไรแปลกๆแน่เชอรีนก็ไม่ใช่คนดีหรือว่าสองคนนั้นเจอกันที่งานปาร์ตี้บ้านฉันคงจะแอบคุยกันแล้วก็รู้สึกรักกันขึ้นมา ใช่ไหม เรื่องแบบนี้มันก็เป็นไปได้นี่
พี่ต่อไม่มีทางหาคนที่ดีเหมาะสมไปกว่าพริตวีได้แล้วล่ะ
ปีตาครับ ผมตื่นเต้นมาก กับการแต่งงานของเรา ผมจะทำยังไงถ้าคุณไม่เชื่อใจผมล่ะใช่ไหมครับ
หุบปากไปเลยนะเธอน่ะพริตวีเขาไม่ผิดเลยเธอสิที่ผิด ฉันเชื่อใจเขานะฉันเชื่อใจเขามากกว่าเธอด้วย
นี่เชื่อใจไอ้นั่นมากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอไปหาพิทวีเลยไป ไม่อยากคุยกับเธอแล้ว
ใช่ได้มาละ ผมมีเรื่องจะบอกนะ โอเค เออเดี๋ยวผมโทรกลับนะโอเคนะ
ริชับคารานล่ะ
เดี๋ยวเขาก็กลับมาจ้ะ
โอเคค่ะ
เราได้ยินเรื่องน่าสนใจมากๆด้วยล่ะข่าวด่วนเลย
งั้นเหรอได้ยินอะไรมา
มาค่ะเดี๋ยวหนูบอกเอง
ไม่เดี๋ยวฉันบอกเองนะ
โทษทีนะฉันได้ยินอ่ะฉันพูดเอง
ฉันไม่ได้ไปอู้งานนะฉันเองก็ได้ยินเหมือนกัน
ริชับฉันจะบอกเองนะว่าอะไรคือว่าไอ้แห้งนั่นน่ะ ฉันหมายถึง แฟนของโมนิชาน่ะที่ชื่อริดวิกน่ะตกหลุมพรางเราเต็มที่เลยล่ะ
ไอ้นั่นทำให้โมนิชาเชื่อตกลงกันว่าจะทิ้งอีกฝ่ายแล้วก็มาช่วยเราแทนไง yes
แบบนั้นน่ะดีมากพวกเธอสองคนบอกข่าวดีกับพวกเราทุกอย่างเป็นไปได้ดีจริงๆเลย ฉันน่ะดีใจที่โชคเข้าข้างเราสักทีที่ศัตรูของเราน่ะกำลังตกหลุมพรางของพวกเราและมันจะต้องถูกเปิดโปงในที่สุดไง
แล้วริดวิกเรียกว่าอะไรนะตัวปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยตัวปัญหาอ๋อใช่ใช่อันนั้นแหละ
ตัวปัญหาใช่
ใช่แล้ว ไอ้นั่นละตัวปัญหาเบื้องหลังทุกอย่างนี่เลยล่ะ
ใช่แล้วริชับ
คิดดีๆนะเอาจริงๆแล้วน่ะไอ้เบื้องหลังน่ะมันไม่รู้ด้วยว่าเราน่ะ ไม่รู้อะไรมาบ้างในงานนี้
ไม่อย่าประมาทศัตรูมันน่ะรู้ตัวว่าเรากำลังจับตาดูมันอยู่เพราะฉะนั้นชิสตี้ถ้าเรารู้มันคือใครฉันสาบานฉันจะต้องจัดการมันแน่นอนเลยเฮ้ยโอ้
โอ้
นี่นายมาทำอะไรที่นี่ มาทำไมเหรอฮะคือฉันมาหาห้องน้ำอ๋อโทษทีนะโทษทีมา นั่งก่อนนะเจ็บไหมฮะนั่งก่อน
พริตวีจ้ะขอโทษด้วยจริงๆนะริชับเขาไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะพวกเรากำลังคุยเล่นกันอยู่นะสิที่จริงแล้ววันนี้ริชับน่ะอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะเขากำลังพูดถึงตัวการเรื่องทั้งหมดที่เป็นคู่หูของริดวิกแล้วก็ ศัตรูของพวกเราด้วยนะจ๊ะคือว่าเราเนี่ยนะ
แม่
ทำไมล่ะจ๊ะเขาน่ะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอนะ
นี่แม่พูดอะไรเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนะฮะ ไม่ใช่นะคนร้ายอะไรไม่เกี่ยวนั่งลงนะลุกขึ้นมาทำไมนายเจ็บอยู่ แม่น่ะเข้าใจผิดหมดแล้ว
ริชับฉันอยากเปิดชั้นเรียนการสอนทำอาหารที่รีสอร์ทของริดวิกน่ะก็เลยพยายามตั้งชื่อชั้นเรียนที่นั่น
อ๋อที่ทำอาหารไม่เป็นก็เลยมาขอเรียนด้วยไง
ฉันเรียนทำอาหารที่รีสอร์ท
ที่จริงแล้วเนี่ยครัวที่รีสอร์ทของริดวิกน่ะชิสตี้น่ะจะเข้าไปบริหารอย่างเต็มตัวนะสิคือสาวๆเนี่ยชอบทำอาหารก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่เธอจะได้ฝึกได้ออกเรือน
ป้าชิสตี้อยากเรียนทำอาหารนะ
ใช่ ถูกต้องเลยใช่
เดี๋ยวฉันพูดเองแล้วกันนะ
<laughs> เออใช่บอกไปเลย
พริตวีคือแบบว่า
ชิสตี้จ๊ะ ที่นี่ใครอาวุโสสุดเอ่ย
ป้าคะป้าราคี
ใช่ ป้าพูดเอง พริตวีจ๊ะ ฟังป้าให้ดีๆนะริดวิกกับริชับน่ะกำลังพยายามจะเปิดรีสอร์ทด้วยกันนะสิและชิสตี้จะเข้าไปคุมเรื่องงานครัวทั้งหมด
เนี่ย
มันสำคัญที่ชิสตี้จะต้องเรียนรู้งานซะก่อนชิสตี้น่ะก็เลยจะไปเรียนทำอาหารน่ะเพราะว่าชิสตี้จะแต่งงานกับซาเมียเขาเพื่อรีบออกเรือน
ใช่
โอ้โห
แม่ นี่แม่พูดมากไปแล้วนะแม่
ขอโทษทีแม่หลุดปากนะลูก
ตั้งสติหน่อยแม่เดี๋ยวผมจัดการเอง แม่น่ะโกหกไม่เนียนเดี๋ยวผมพูดเองนะครับเข้าใจนะ ชิสตี้น่ะโกรธแล้วจะกุมความลับกันก็เชิญฉันรู้นะ พวกแกพยายามสืบหาตัวฉันนะสิผ่านเจ้าริดวิก เชอรีน่ะพูดถูกแล้ว ใช่เราจะยอมแพ้ไม่ได้ ถ้าเกิดพวกแกไม่เข้ามาหาความจริงใกล้ตัวฉันแบบนี้ ฉันก็คงจะไม่รู้หรอก แต่ว่าพวกแกไม่มีทางจับได้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง แน่นอน